ที่ช่องของเรา Marines américains เรามุ่งเน้นนำเสนอข้อมูลด้านกองทัพ อาวุธยุทโธปกรณ์และเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ที่น่าสนใจ เพื่อให้ผู้ชมได้ติดตามความก้าวหน้าและศักยภาพของระบบอาวุธต่างๆ ที่ถูกพัฒนาขึ้นทั่วโลกสำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับขีปนาวุธ C-802 รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ด้วยประสิทธิภาพที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งในด้านความแม่นยำ ความคล่องตัวและระบบนำวิถีที่ล้ำสมัย ขีปนาวุธ C-802 ถูกพัฒนาโดยประเทศจีนและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายโดยหลายประเทศ จุดเด่นของรุ่นปี 2026 คือการอัปเกรดด้านเทคโนโลยีการนำวิถี โดยระบบ GPS ที่ผสานกับเรดาร์ค้นหาเป้าหมายที่แม่นยำสูง ทำให้สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการพัฒนาระบบหลบหลีกการสกัดกั้นจากศัตรู เช่นระบบต่อต้านเรดาร์และการบินในระดับต่ำใกล้ผิวน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับ ในด้านสมรรถนะ C-802 ปี 2026 สามารถทำความเร็วใกล้แมท 0.9 ระยะยิงไกลสุดประมาณ 180-200 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งานและรุ่นย่อยที่ปรับปรุงแล้ว หัวรบมีน้ำหนักกว่า 165 กิโลกรัม สามารถสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อเรือรบขนาดกลางถึงใหญ่ โครงสร้างขีปนาวุธยังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงแต่คงน้ำหนักเบา เพื่อความคล่องตัวในการปล่อยจากเรือดำน้ำ เรือรบเครื่องบิน และแท่นปล่อยบนบก สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบการทำงานที่ทันสมัยของ C-802 ที่สามารถทำงานแบบ Fire and Forget คือเมื่อยิงออกไปแล้วไม่จำเป็นต้องควบคุมต่อ ทำให้ผู้ยิงปลอดภัยและสามารถปฏิบัติการได้หลากหลายรูปแบบ ระบบเรดาร์นำวิถีแบบ Active Radar Seeker ทำให้สามารถค้นหาเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์สูง การปรับปรุงปี 2026 ยังรวมไปถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้านการป้องกันการสกัดกั้น โดยมีการเคลือบผิวพิเศษเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ และใช้เทคโนโลยี Low Observable ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงเป้าหมายโดยไม่ถูกตรวจจับก่อน ขีปนาวุธรุ่นนี้จึงถูกมองว่าเป็นหนึ่งในอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สร้างความกังวลต่อกองทัพเรือของหลายประเทศ เมื่อพิจารณาทั้งหมดแล้ว C-802 ปี 2026 คือการผสมผสานระหว่างความเร็วระยะยิงความแม่นยำและระบบหลบหลีกที่ลงตัวทำให้เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ยังคงความสำคัญในสมรภูมิทางทะเลสมัยใหม่ สำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องราวของอาวุธขีปนาวุธ การพัฒนาในรุ่นนี้ถือเป็นตัวอย่างขององค์การก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิว C-802 รุ่นปี 2026 หากชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Marines américains ในการนำเสนอข้อมูลดีๆเกี่ยวกับกองทัพและอาวุธยุทโธปกรณ์ทั่วโลกต่อไป